ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปแรกเกี่ยวกับ Google Drive นะคะ มันก็คือสอนการใช้งาน Google Drive ให้ชำนาญใน 7 นาทีนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราขอเกริ่นในส่วนของที่มาสักเล็กน้อยนะคะ Google Drive ถูกสร้างขึ้นมาเป็นทางเลือกหนึ่งในการจัดเก็บข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถแชร์ไฟล์ผ่านอินเทอร์เน็ตกับคนอื่นๆได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการเข้า Google Drive กันนะคะ เริ่มจากการล็อกอินเข้าบัญชี Gmail ของแต่ละคนกันก่อนเลย สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ให้ไปสมัครก่อนนะคะ ค่ะ พอลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้ว ให้เลือกไปที่ไอคอนวงกลม 9 อันตรงมุมบนขวาค่ะ พอคลิกแล้วก็จะแสดงแถบเมนูลงมาใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะเลือกไปที่ไอคอนของ Drive เพื่อเข้าพื้นที่ Drive ของเราเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถเข้าใช้งาน Google Drive ของตัวเองกันได้แล้วค่ะ ในเมื่อเข้ามาถึงหน้า Drive กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งาน Google Drive กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่การอัปโหลดงานขึ้น Drive กันเลย ซึ่งมันทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คลิก New แล้วเลือกว่าต้องการอัปโหลดไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ ในที่นี้เราก็จะเลือกโหลดไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกว่าเราจะอัปโหลดไฟล์อะไร เดี๋ยวต่อไปเรามาลองแชร์งานของตัวเองให้เพื่อนๆกัน ให้คลิกขวาที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการแชร์ เลือก Get Link แล้วก็จะมี Pop up ขึ้นเด้งขึ้นมาแทน จากนั้นเนี่ยเราก็จะคลิกที่ Copy Link เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ลิงก์ไว้สำหรับแชร์งานกับเพื่อนๆแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากโหลดงานของเพื่อนมาดูนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ โดยเริ่มจากเลือกไฟล์งานของเพื่อนที่เราต้องการโหลดก่อน คลิกขวาหาเมนูดาวน์โหลด แล้วก็ถ้าเจอแล้วก็กดเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะเห็นว่าไฟล์งานของเพื่อนกำลังโหลดใช่ไหมคะ เราก็ได้ไฟล์งานของเพื่อนมาแล้วค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปในส่วนของฟีเจอร์นะคะ ก็ขอคั่นด้วยสิ่งที่ทุกคนควรรู้ถ้าจะใช้ Google Drive สักนิดนะคะ นั่นก็คือเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บนั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถดูได้ว่าเราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ จากที่ Drive กำหนดมาให้เบื้องต้นในที่ 15 กิกนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เห็นว่าพื้นที่ของตัวเองเหลือน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่าเราสามารถซื้อพื้นที่เพิ่มจาก Google Drive ได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะจะขอส่งต่อให้พี่ซันในหัวข้อฟีเจอร์ของ Google Drive นะคะ
ครับ ขอบคุณครับน้องนัท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ฟีเจอร์แรกที่ควรรู้กันเลยนะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับมีชื่อว่า Search within ครับ เอาไว้ใช้สำหรับเรียกดูรายการไฟล์หรือโฟลเดอร์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเลือกครับทำให้เราสามารถหาไฟล์ที่ต้องการเจอได้ง่ายมากขึ้น วิธีการใช้งานก็คือคลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการครับ จากนั้นเลือก Search within เสร็จแล้วเนี่ย Google Drive ก็จะแสดง list ของรายการทั้งหมดนะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราคลิกเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวทีนี้เรามา test กันหน่อยดีกว่าว่าใน Colab Notebook เนี่ยมี 4 ไฟล์นี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ Google Drive ก่อน ครับ แล้วก็เข้าไปดู ครับในหน้านี้นะฮะก็จะเห็นทั้งหมด 3 ไฟล์ด้วยกันครับ ก็คือมี first draft ที่เป็นโฟลเดอร์ แล้วก็ untitled 0 untitled 1 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน first draft ครับ เราก็จะเห็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับทั้งหมดรวมหมดเป็น 4 ไฟล์พอดีที่เราเห็นใน search within เมื่อกี้นี้ครับ จะเห็นได้ว่าตอนเราเล่นเกมครับ หรือว่าใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ย จะมีการเปลี่ยนสกรีนหรือเปลี่ยนธีมเพื่อเพิ่มความสวยงามใช่ไหมครับ Google Drive เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับความสวยงามเช่นกัน โดยเราสามารถเปลี่ยนโฟลเดอร์ธรรมดาธรรมดาให้มีสีสันที่สวยงามขึ้นได้ โดยคลิกขวาโฟลเดอร์ที่เราต้องการครับ จากนั้นเลือกเมาส์ไปที่ Change Color ครับ Google Drive เองเนี่ยมีสีมาให้นะครับถึง 24 สีด้วยกัน เพื่อนๆสามารถเลือกสีใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกเพื่อเป็นตัวอย่างให้นะครับ ครับเพียงเท่านี้โฟลเดอร์ของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีตามที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงฟีเจอร์พื้นฐานฟีเจอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ฟีเจอร์นี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากครับ โดยเฉพาะการที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น นั่นก็คือ permission share คร่าวๆจะเป็นการแชร์ไฟล์ให้ผู้อื่นโดยกำหนดว่าเขาสามารถทำอะไรกับไฟล์เราได้บ้าง เช่น ห้ามแก้ไขดูได้อย่างเดียว หรือแก้ไขได้ด้วยครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับ ก็คลิกขวาไปที่โฟลเดอร์หรือไฟล์ที่เราต้องการครับ จากนั้นเลือกแชร์ ในส่วนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 กล่องด้วยกันนะครับ ก็มีกล่องบนและกล่องล่างครับ กล่องบนเนี่ยจะเป็นการเลือกแชร์กับเพื่อนนะครับ โดยการเพิ่มอีเมลนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะแชร์เป็นของเพื่อนผมนะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเลือกอีเมลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเพื่อนที่เราจะแชร์ให้เนี่ยสามารถมีสิทธิ์เข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน โดย viewer นะครับ เพื่อนเราจะสามารถดูไฟล์ได้อย่างเดียว Commenter นะครับ เพื่อนเราจะสามารถคอมเมนต์จุดต่างๆ ภายในไฟล์ของเราได้ครับ และ Editor เพื่อนเราจะสามารถแก้ไขเนื้อหาต่างๆ ในไฟล์ของเราได้ครับ เมื่อ ทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด send ครับ เพื่อนเราก็จะได้รับอีเมลนะครับ ที่เราส่งไปเมื่อกี้ จากนั้นเนี่ยมาต่อที่กล่องด้านล่างนะครับ กล่องด้านล่างเนี่ยจะเป็นการแชร์โดยใช้ลิงก์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ถึง 2 แบบด้วยกัน นั่นคือแบบ restrict แล้วก็ anyone with the link นะครับ โดยที่แบบ restrict เนี่ย คนที่สามารถเข้าถึงไฟล์ได้เนี่ยจะเป็นคนที่เราทำการแชร์อีเมลนะครับ ที่กล่องด้านบนไปในเมื่อสักครู่นี้นะครับ เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าถึงไฟล์ได้ และแบบที่2ครับ anyone with the link ครับ ใครก็ตามที่มีลิงก์นี้นะครับ สามารถเข้าถึงไฟล์เราได้หมดเลย ซึ่งเราก็สามารถกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงได้เหมือนกับแชร์ผ่านอีเมลเมื่อกี้เลยครับ ก็คือจะมี viewer commenter แล้วก็ editor ครับ ครับ และฟีเจอร์พิเศษสำหรับผู้ที่ใช้ Account มหาวิทยาลัย หรือว่าเป็น Account ที่เป็นระบบ Organize นะครับ เราจะสามารถแชร์ไฟล์โดยที่ไม่ต้องส่งลิงก์ให้เพื่อนก็ได้ครับ นั่นก็คือเราให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เป็นที่ Organize ของเรานะครับ หรือว่าถ้าเป็น Mailmore เนี่ยก็จะเลือกไปที่ King มงกุฎนะครับ จากนั้นเนี่ยเลือกที่ฟันเฟืองมุมขวาบนนะครับ จากนั้นติ๊กถูกไปที่ช่องนี้ครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆหรือว่า อาจารย์นะครับที่ใช้งาน Mailmore เนี่ยก็สามารถหาไฟล์ของเรานะครับ ได้ผ่านการ Search ตรงช่องข้างบนนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง Search ดูได้นะครับว่าเจอตัวโฟลเดอร์นี้หรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ได้ทำการแชร์ไปในเมื่อสักครู่นะครับ ครับแล้วก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการสอนใช้งาน Google Drive แบบพื้นฐานง่ายๆใน 7 นาทีนะครับ พวกเราหวังว่าหลังจากดูคลิปนี้เพื่อนๆจะสามารถใช้งาน Google Drive ได้คล่องมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ผมและน้องนัทลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ